สวัสดีค่ะ ดิฉันพิสมัยสรรหาชนานันท์นะคะ อยู่หมู่บ้านนากระเซ็ง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มพัฒนาอาชีพหัตถกรรมหวาย จะมาสาธิตการทำข้าวแดกงาให้ดูค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบเราก็มีนะคะ มีงาเจียง น้ำอ้อย แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวไปนึ่งให้สุกนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ขั้นตอนที่2ก็คือนำน้ำอ้อย ไปต้มทำน้ำเชื่อม ก็จะได้น้ำเชื่อมประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่3เราก็นำงาเจียงไปตำให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำเชื่อมน้ำอ้อยที่เราเตรียมไว้นะคะ หวานมากหวานน้อยเอาตามใจชอบนะคะ แล้วก็ ตำงากับน้ำอ้อยให้มันเข้ากันคลุกเคล้ากัน ต่อไปก็คือ เอาข้าวเหนียวลงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เอาข้าวเหนียวลงเลยแล้วก็ตำให้เข้ากันกับงา กับน้ำอ้อยให้มันเข้ากัน นี่แหละค่ะที่ว่า ข้าวแดกงาทำไมถึงเรียกข้าวแดกงาอย่าว่าคำไม่สุภาพนะคะ คนโบราณก็คือแดกแดกก็คือตำนี่แหละค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข้าวแดกงาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ รสชาติหอมงาค่ะ หวานมันอร่อยค่ะ นะคะ วัตถุดิบของเรานี่ก็คือเราปลูกเองค่ะ ตามหัวไร่ปลายนาก็ทำเป็นสวนก็ได้ ปลอดสารพิษนะคะ เราทำเป็นงาอินทรีย์ค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวนะคะ ท่านใดสนใจก็เชิญมาชิม ไอ้ข้าวแดกงานะคะ ที่จังหวัดเลยที่กลุ่มหัตถกรรมหวายและผ้าทอ บ้านนากระเซ็งอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดมาถึงจังหวัดเลยแล้วไม่ได้กินไม่ได้ชิมข้าวแดกงาถือว่าไม่มาไม่ถึงจังหวัดเลยนะคะ ทางจังหวัดเลยหรือทางกลุ่มของเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เชิญได้ทุกเวลาเลยค่ะ